Bruh. What the fuck?
สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมก็แบบมาเปิดคลิปแบบนี้เลยนะ เพราะว่าตามต้นคลิปเลยนะครับทุกคนก็คือแบบโดนตบ สองต่อหนึ่งเออ และผมก็คิดได้ว่า ยังไงอะ ตอนผมเวลา พี วี พี ทีไรเนี่ย ผมก็แบบ เล่นแต่สายหมัดอย่างเดียว เอาหมัดซุปเล่นอย่างเดียวเลย ไม่เปลี่ยนหมัดเล่นเลยสักทีนะครับ ก็คือแบบ ยังไงอะนั่นแหละตามที่ทุกคนเห็นนะครับ เวลาผมเปิด พี วี พี หรือว่าหนึ่งหนึ่งกับใครเนี่ย ผมจะเป็นคนที่ชอบเล่นหมัดซุปมากเลยนะครับ อืม และผมก็คิดได้ว่าหมัด มันมีหลายหมัดมากๆ อย่างเช่นหมัดซุป หมัด เอ่อ มนุษย์เงือก วี สอง แล้วก็หมัดมังกร หมัดอิเล็กโต หมัดสายฟ้านะครับ ประมาณนี้นะครับ กูเดินมาทำไมวะ อ๋อใช่แล้วครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคนผมจะมาเปลี่ยนหมัดเล่นนะครับ ก็คือหมัด เอ่อหมัดมนุษย์เงือก เออใช่แล้วหมัดมนุษย์เงือกนะครับ ซื้อไปเลย กูเสียเงิน กูเสียเงินสองล้าน เงินม่วงอีกห้าพัน ไม่ เออ เออเงินม่วงกู โอเคทุกคนตามหน้าปกคลิปเลย วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนหมัดเล่นนะครับ ก็คือเอาหมัดมนุษย์เงือกเล่นนะครับ อืม เพราะว่าผมเบื่อหมัดซูเปอร์แล้วนะ super human super hero super Iron Man super เอ่อแบ็กแมนซูเปอร์สไปเดอร์แมน
Nope.
ซูเปอร์ กิ้งก่า อะไรวะ ตามนั้นนะครับทุกคน อืม ซึ่งแบบเพิ่งซื้อใหม่อ่ะเนาะ เราก็ต้องฟาร์มนะครับ เพื่อเก็บ mastery เรียบร้อยละไอเวนกูต้องได้ฟาร์มใหม่ใช่ไหมเนี่ย ผลพาไปฟาร์มเลยแล้วกัน คลิปนี้คงไม่ได้เล่นหรอกกูดูทรงอ่ะกูต้องมาฟาร์มยาวแน่นอนนะสำหรับหมัดตัวนี้ ไม่เป็นไร ฟาร์มแป๊บเดียวสามร้อย mastery นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาฟาร์มที่แบบ mastery เยอะๆกัน อย่างเช่นไปเกาะสามกันเลยปะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มฟาร์มกันนะครับ เก็บ mastery ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราค่อยไป search สายที่โลกสองนะครับ อืม เพราะว่าโลกสามนี่มันมีแต่โปรผมเลยไม่อยาก search สายที่โลกสามนะครับ แล้วก็ไม่ซินด้วยนะครับ กับพื้นที่โลกสามนั่นเอง ก็คือวันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน นั่นแหละเหมือนเดิมเลย เออ ก็คือ ผมยังไม่หายจากการเป็นไข้นะครับ ใช่แล้ว ก็เลยหยุดอาทิตย์หนึ่งเลยแล้วกัน ลาครัว ลาป่วยไง โอเคนะครับทุกคนในที่สุดผมก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว mastery สามร้อยเป๊ะเลย เดี๋ยวเรากลับโลกสองกันนะครับไปพังงานที่โลกสองกัน โลกสามเมื่อกี้ผมฟาร์ม mastery อยู่แม่งโปรอะ โปรมันฟาร์มกันน่ะเฮียเห็นโปร กูเห็นโปรไอ้โง่ เดี๋ยวเราหาคนหนึ่งหนึ่งกันเลยนะครับ ผมว่าในเซิร์ฟนี้มันมันไม่ค่อยมีคนไทยหรอกมั้ง ถ้ามีก็อาจจะมีแบบ พวกพวกแบบพวกหลบเรียนอ่ะเออ เขาไม่ได้หนึ่งกับผมอ่ะทุกคน อ๋อเขาหนึ่งหนึ่งกันอยู่เขา test อะไรไม่รู้แหละเออปล่อยเขาไป มันอยู่ไหนกันหมดวะ เออ เห็นแล้วตัวหนึ่งมานี่สิ อยาก test combo ดูอ่ะ ขอ test หน่อย อยู่ไหนล่ะมานี่สิ เรียบร้อยตายหนึ่ง <laughs> อ้าวใครวะ มาดิต่อสองอ่ะมาดิ
Nope.
มาดิ มาดิ อ้า มาลุมกูจริงว่ะมาลุมกูสองจริงอ่ะ มาลุมสองจริง ไม่น่าท้ามันเลยว่ะ ไปแล้ว เออมันลุมสองจริงทุกคนสู้ไม่ได้ โมจิกับสันนะ ไม่ เราจะไม่ตาย กูจะไม่ตายกูขอร้อง กูเสียค่าหัวมาเยอะแล้วเพื่อน อู้ฟ้าร้องทุกคน ฝนตกนะครับตอนนี้ฟ้าร้องด้วยอ่ะ ตึงแค่ไหนตึงเกิน ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว ไม่ยอมเสียค่าหัวให้นายหรอก มา มาดิหนึ่งหนึ่งกูก็ได้นะมาดิ หนึ่งหนึ่งก็ได้นะ เขาเล่นอีลุมอ่ะทุกคนเขาเล่นอีลุมดูดิ ถ้าหนึ่งไม่สู้ผมหรอกเออพูดพูดตามตรงเลย
Nope.
เออไอ้โง่ ไอหลังหน้าโง่อุ้ยไม่ใช่แล้ว บักฝรั่งฝรั่งฝรั่งเอ้ย บักฝรั่ง ว้าวแม่งบ้าให้กูด้วยเวน โอเคทุกคนสภาพตามนั้นเลยนะครับ ก็คือแบบ ผมเพิ่งหัดเล่นหมัดนี้ด้วยก็คือแบบยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ combo มั่วๆไปเลยแบบ ตีไปทั่วทีบเลยทุกคน combo มั่วจัดอะเมื่อกี้ skill ไซมั่ว skill อะ ไม่มี combo ครับ สำหรับผมไม่มี combo ใช่แล้ว โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
What the fuck?
เฮ้ยแป๊บนึง กดไลค์ให้กันด้วยนะครับไปแล้วช่องทางการติดตาม BMK TV ช่อง YouTube BMK TV อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับช่อง TikTok BMK TV หนึ่งสอง อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับผมลงคลิปทุกวันเลยนะแล้วก็ ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน Facebook BMK TV Waetthaisong นะครับก็อย่าลืมมาแอดเพื่อนมาติดตามทางช่องทางนี้ได้นะครับ แล้วก็ผมฝากอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ผมกลับมา stream ทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจมาเล่นด้วยกันได้นะครับทาง stream BMK TV เลยนะครับอืม